ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่ลินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มี skin อะไรเข้ามาใหม่เนาะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเซิร์ฟไทยกันบ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Xayah นะคะ เนื่องจาก Xayah เขาได้ buff มาใหม่ คือ skill W เนี่ยจะตีเร็วมากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่า Xayah ที่ buff มาใหม่นั่นจะโหดแค่ไหน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอฝากคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราเพิ่งทำออกมาน่ะเป็นคลิปแรกที่ ทำให้น้องๆได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกมด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะให้ทาย เสียงอนิเมะว่าตรงกับเสียงไหนในแชมเปี้ยน แอล แอล เนาะ ใครที่ไม่ใช่สายเมะเนี่ยก็
Violence is my favorite form of negotiation.
สามารถไป เล่นได้ทายขำๆสนุกๆกัน ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ โอ้ไม่นะ เราเจอตัวเดียวกันด้วย ถ้าเกิดเราเล่น fail นี่งานหยาบเลยนะเนี่ย ต้องโดนเปรียบเทียบแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะตั้งใจเล่นน่ะ อุ้ยกำ โดน stun ไอ้นี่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  เลือดน้อยๆ อย่า สีฟ้านำไปก่อนหนึ่งแต้มไนซื่อ ปกติเนี่ยเราไม่ได้ใช้ rune นี้หรอก แต่ว่าเราจะลองเปลี่ยนแนวดู อยากลอง rune ใหม่ดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย ลีซินมา ตายแล้ว support โอ้โห แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย โอ้กัม ไม่รอด ตายยังเขียด คือไอ rune ที่เราเอามานี้เนี่ยมันเหมาะแก่การ trade มากๆเลย เหมาะแก่การ duel สุดๆไปเลย แล้วก็สู้กับตัว fighter ได้ดีมากด้วย โอ้ย อุ้ย โดนไอ้บาส สวยเพื่อน หลบก่อน เดี๋ยวตาย ไหนซื่อเสียหน้าทำดีค่ะ มังกรไฟต้องการมาก ไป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  เฮ้ย ลีซิน อ่ะ <laughs> อดได้มังกร และเขาสิ โอ้ ลีซินผู้น่าสงสาร ก็ช่วงหลายวันมานี้เนี่ยเราไม่ได้ stream เลยอะแต่ว่ากะว่าจะมา stream ในเร็วๆนี้แหละ ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมกันนะ คิดถึงทุกคนนะคะ โอ้ เดี๋ยวเราจะใช้ skill W มันตีเร็วมาก อู้เพื่อน จ้า ไหนซื่อ ถ้าเกิดว่า knock up ได้เนี่ย เราสามารถใช้ combo ต่อกันได้เลย knock up แล้วก็ root knock up Q E O ชิบหายแล้ว โอ้ไม่ ไม่รอด จันน่าว่าไง จันน่าก็ไม่น่ารอดเช่นกันนะ ตายคู่เลยนะเลล่าง ไปเช็คดูก่อนว่ามีคนไหมเอ้ยอยู่คนเดียว มันอยู่คนเดียวข้ามัน โถ่เอ้ยโดนรถ ไม่รอด ขอบคุณเพื่อนที่ฮิวให้ เฮ้ย skill W นี่มันดีมากเลยนะที่ buff มาใหม่เนี่ยมันแบบ เหมือน cancel animation มาด้วยเลยอะปกติอะเวลาที่เราใช้ skill W ใช่ป่ะมันจะหมุนแล้วค่อยปล่อยขนนกออกมาแต่อันนี้อะที่ปรับมาใหม่เนี่ย กดปุ๊บขนนกออกมาปั๊บเลย ยังอีก ยังยังไม่กลับคนดื้อ คนดื้อต้องกลับบ้าน เราส่งกลับบ้านแล้วคนดื้อ ป้อมนี้ต้องแตกได้แล้วเนื่องจากเห็นมานานแล้วขัดใจ ขัดใจป้อม เอา shutdown เฮ้ยวู้ ulti ไป ulti กลับไปกบ <laughs> พูดแล้วป้อมก็แตกพอดีเลย โอ้เลนกลางมีการบวกอ้าว จบแล้วเหรอ จี จี ดับเบิลยู พี อ๋อยังไม่ได้ทำอะไรเลย ว้าวนี่มัน skin หมาน้อยสีทองนี่นะทำไมเขาได้ไวจังเลยอะ อะเกมใหม่เปลี่ยนรุ่นใหม่เดี๋ยวซ้ำกันเป็น retail บ้างนะทีนี้ เวนมาแล้วเลเวลหนึ่ง เอาไปต้อนรับเข้าเลน แล้วก็กลัวบิดแข้งน่ะ กลัวบิดแข้งจะดึงเข้าป้อมแล้วก็ต่อยเรา เราก็คงต้องแฟดอย่างเดียวแล้วแหละจริงๆนะโอ้ ไม่เยอะโอ้ <laughs> อุ้ยดึง support แทน โอ้ยมันไม่รู้ในเวน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคแฟดแล้วแฟดฮิว ก็มาดีคาบก็มาดีคาบเอาเวนะเอาเวนะ เข้าไปกระชากมันมา ไพ่ เข้าไปลากคอมันมาอุ้ยไพ่เตรียมง้างละโอ้โหจะโดนบิดแข้งดึงแทน โอ้ โดน first blood เลยเพื่อน เราทำได้แค่นี้แหละนะ ฮ่าจะไปไหน จะไปไหนเหรอ ดึงดึงโอ้โถเอ้ย มันเข้าไปแอบในโรงมินเนี่ยนน่ะ นี่เราเคลียร์ตรงนี้เลยนะ ฮะอู้ มาแล้วมาแล้วเอ้า เพื่อน โถ่ยโอ้ มันต้องมีตัวมาซ้อนอะไรอย่างงี้ มันต้องมี โอเค rune Repel เนี่ยจะตีแบบเรื่อยๆเลย แล้วก็ตีทะลุขีดจำกัดด้วย เป็น rune แบบ late หน่อย แล้วก็จะเหมาะมากกับสายตีฟรีอีสปอร์ต มาแล้ว มันมาเยอะนะครับ มันมาเยอะนะ โอ้ยไพ่ อ้อ เราช่วย สายตีฟรีอีสปอร์ต เออแล้วไพ่ก็ตายไปนะ แต่เขาก็ทำได้ดี แลกหนึ่งหนึ่งถือว่าคุ้มอยู่ แต่ว่าเวนได้คิวน่ะ เซตรอซ้อนอยู่ เซตกำลังเฝ้ามอง เจ้าสองคนนั้นที่กำลังฟาร์ม <laughs> เซตรอซ้อนอยู่นะจ๊ะ โอ้โห เดินเข้ามาแล้วก็เดินกลับไป เซตแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ย เวน <laughs> ก็มาดิครับ เอาไปเลยเพื่อน แปะ เอาไม่แปะ นี่ อ๋อ โอ้ย ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย โอ้ย ขอกลับบ้านหน่อยเอ้ย เฮ้ยเจ้าวันมา โอ้โห ปิดก็มา เฮ้ยเพื่อนๆ ตรงนี้คนเยอะมาก อยากกับตลาดนัด โอ้ ไม่มีมานานแล้วเด้อ โอ้ย ไปแล้วครับเอเวอลิน เคดีเอเวอลิน โอ้ยแปดไปแล้ว เขาจะตามทันหรือไม่ ไปแล้วครับ หายตัว อุ้ย เอาโห ไม่ตาย ไม่ตาย ยังจะรอด ยังจะรอด ปาฏิหาริย์หรือไม่ เวน เอื้อ <laughs> เกือบดี มังกือ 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 เฮ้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  ตาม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  ชามได้ไหม ชามได้หรือเปล่า สโลได้ไหมอุ้ยไปแล้วครับ โอ้ยอย่า อย่ามาใกล้เราเพื่อน เจ้ามาเซีย เจ้ามาเซีย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ย ต้องได้ดิ เออ มันต้องได้สิ เจ้าหมา เจ้าหมา พี่ชอบ skin นี้มากเลยอ่ะ skin ไอ หมาสิงทองเนี่ย น่ารักมาก น่ารักมากจริงๆ อุ้ยโดน โดนนั่นนั่น เจ้าหมา เจ้าหมาต้องตายแหละ เจ้าหมา อืม สองสามอันตีฮะ โอ้ นี่มันบักจาวาน โอ้ นี่มันบักน้องหมา อุ้ยจาวานนี้ อุ้ยหมาปล่อยเนื้อ หมาปล่อยเนื้อ อัญเชิญหมาปัก เฮ้ยไผ่ ไผ่ทำท่าตลกจัง น้องหมา น้องหมา ไอ้เจ้าหมา โอ้ยจุกครับ นี่ไง โอ้ต้องฮิวนะ ต้องฮิวนะ ต้องฮิว กลัวเพื่อนตาย คนดีไหมล่ะ เฮ้ย ฉันเห็นนะเธอทำอะไร <laughs> ไปเพื่อนไปไปโอ้เพื่อนเพื่อน <laughs> ตาย bye bye เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหแหวนอย่างไวแหวนอย่างไว โอ้ยมันมา ช่วยด้วยเอวี่ สวย มิดแข้งมิดแข้งมิดแข้ง เอาแฟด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 ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตีปี ตีปีสปอร์ตนี่สายตีปีสปอร์ตนะเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ อ้าวโดนเนื้อ โอ้โห ไม่รอดว่ะ ขนาดเลือดแบบเต็มหลอดแล้วเนี่ยฟิตแม่งแรงจริง นะครับตีป้อมตีป้อมตีป้อม อ้าวจบอีกแล้ว ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วสิ ไอ้เกมนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย <laughs> โอเคนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะ โอ้ ได้คนสองอันหมากับแมว ให้เลือกทีมปะเนี่ย น่าจะต้องให้เลือกทีม มันต้องมี quest ให้ทำอะไรสักอย่าง ว้าว ฝันดีครับ พี่ลิน โอ้ จะบอกว่าเรายังไม่นอนน่ะ <laughs> คือช่วงนี้เนี่ยพี่นอนแบบไม่เป็นเวลาเลยเว้ย บางครั้งเนี่ยพี่ลงคลิปแบบมั่วซั่วมากอะเวลานี่แบบบางครั้งก็ลงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มา ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากมาดู live stream นะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ มันจะได้แจ้งเตือน หรือถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็ไม่เป็นไรนะคะ เห็นก็เข้ามาดูได้เลยนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
ナイス。